สวัสดีครับวันนี้ผมหน่อง Sk นะครับ วันนี้มาแนะนำครับเป็นตัว Ford Focus นะครับ หนึ่งจุดหก ห้า ประตูครับ hatchback ห้า ประตูปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองหน้างานกันได้นะครับ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม สนใจก็โทรสอบถามสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า หก สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ผมหน่อง Sk ยินดีให้บริการนะครับ สีสันสวยๆนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวโรงงานนะครับ สีสันก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีริ้วรอยบ้างครับ ตามอายุการใช้งานหน้าท้ายเดิมนะครับ
ต้องนอนนะครับก็เป็น
รถบอดี้เดิมนะครับ ภายในสวยครับภายใน
ทิปเล็กๆน้อยๆมาฝากกันแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยช่วงหน้าฝนแบบนี้
หุ้มเบาะสีดำมานะครับ หุ้มเบาะหนังดำมานะครับผม ภายในสวยๆเลยนะครับผม คันนี้เอาไป หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ต่อรองกันได้นะครับผม ราคานี้พร้อมโอนให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับผม สนใจเข้ามาดูรถได้ที่ซอยสวนผัก ยี่สิบเจ็ด ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ Ford Focus นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ hatchback ห้า ประตูนะครับผม ปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับ ปี สองพันสิบสาม แล้วนะครับผม สวยๆเลย ภายในสวยๆครับ เบาะหนังสีดำนะครับ พับ ลงได้นะครับ ทั้งด้านหลังพับลงได้ วางกงวางของได้นะครับผม สนใจก็โทรสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า หก สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ผมหน่อง Sk ยินดีให้บริการนะครับ ดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับผม เครื่องเดินเรียบนะครับผม ไม่มีปัญหาเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับผม สนใจก็เข้ามาดูได้ที่ซอยสวนผัก ยี่สิบเจ็ด ตลิ่งชันกรุงเทพครับ มาลองขับ มาลองขี่กันได้นะครับผม นะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีเลยคันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ